บทที่ 2 ของการเดินทางนะครับ เราใช้เส้นทางหมายเลข 13 นะครับ ออกจากด่านหนองคาย แล้วก็วิ่งขึ้นไปวังน้ำเขียว แขวงไซสมบูรณ์นะครับผม เราก็จะเข้าในแขวงไซสมบูรณ์ระหว่างทางนะครับ เราก็ แวะถามทางไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความชัวร์เพราะเส้นทางเราก็ ไม่คุ้นชินนะครับ เพราะว่าจะเป็นเส้นทางออฟโรดซะส่วนใหญ่นะครับ เอาความชัวร์นะครับในการเดินทาง เส้นทางถือว่าถูกใจมากนะครับในการเดินทางในทริปนี้ ก็เป็นเส้นทางที่ออฟโรด เดินทางกันมาไกลนะครับ มาเห็นบรรยากาศตรงหน้าอย่างนี้สวยงามนะครับทำให้หายเหนื่อยกันเลยทีเดียว คืนนี้นะครับเราจะนอนเต็นท์กันที่วังน้ำเขียวนะครับ เรามาดูนะครับกับการนอนเต็นท์ครั้งแรกในพื้นแผ่นดินสปปลาวจะได้นอนหรือเปล่า ติดตามได้ในบทที่ 3 นะครับ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
อืม
คุณลุงบอกว่าให้ผมขี่ไปที่สังกะสีใช่ไหมฮะ
เออ
ท่านใช่ไหมสังกะสีใช่ไหม ก่อนยังไงวะ โอเค ไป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  ไปไปไป อย่าจอดอย่าจอด ไปไป เปิดเปิดโอเค
ไซสมบูรณ์ สุดยอด
ลุงเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมลุง
เออเออ
เจ้าของที่นี่ที่ชื่ออะไรครับ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวราคาเท่าไหร่
ราคาก็50,000
50,000โอเคต่อหนึ่งคืน
ต่อ เงินต่อคืน
ก็ไม่แพงนะครับสำหรับมาเที่ยวท่องเที่ยวที่นี่ก็มาคุณลุงชื่ออะไรครับ
เบลียมัว
ฮะ
เบลียมัว
เบรียมัว
เออ
ผม น้องพงษ์เบรียมัว
เออมันเจ้าของวังน้ำเขียวนี่
<laughs> เจ้าของ โอเคเจ้าของวังน้ำเขียวนะฮะ
เออ
คุณลุงบอกว่าให้ผมขี่ไปที่สังกะสีใช่ไหมฮะ
เออ
นั่นใช่ไหมสังกะสีใช่ไหม
เออตัวเทิงหันตัวเทิงตัวหัน มาจากประตูกรนี่แล้วก็จึงมานี่มานี่แล้วจึงขึ้นมานี่
อ่า
จอด
อ๋อ
จอดอยู่นี่เลย
โอเคโอเค
นอนอยู่ใส่ก็จอดอยู่หันเลย
ได้เลยโอเคขอบคุณมากครับคุณลุงสวัสดีครับ
<laughs> เออ
คุณลุงบอกว่าอนุญาตนะ เจอคุณลุงเจ้าของนะครับคุณลุงบอกว่า ไปโลด ตรงไหนไม่รู้ ดูก่อน สังกะสี แกบอกว่ามีสังกะสีแล้วก็มีกลอนก็เข้ามาได้เลย ลุงอย่าบอกให้ผมข้ามน้ำไปนะ ไม่ไหวนะข้ามน้ำเนี่ย อ๋อนี่ไง ว้าว เอาชัวร์ก่อนดีกว่า จากประสบการณ์แล้ว ก่อนยังไงวะ อย่างนี้หรอ โอเค ไป ผมยังไม่ได้ภาพกีฬาของมันนะ นี่ต้องเกียร์สอง เดินไปดูก่อน ชัวร์ก่อน คุณลุงบอกว่าไปได้ก็ลุย สบายดี ไม่มีอะไรยากหรอกเนาะ ไม่ได้ ติดล้อหน้า ยังไงดี พรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของพรุ่งนี้ วันนี้ก่อน มา ไปดีกว่ามั้ง นั่งอยู่หลังร้านนี่ก็ต้อง hardcore หน่อย สวัสดี เอาเรื่องเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่ที่นี่นะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วคุณลุงก็บอกมา ไปดูกันนะฮะ สวัสดีครับ พักที่นี่ เท่าไหร่อ่ะ คิดยังไงอ่ะครับ ฮะ50,000โอเคจ่ายเลยใช่ไหม โอ้ฟังเพลงไทยด้วยที่นี่ อันนี้100,000ใช่ไหม เลือกได้เลยใช่ไหมครับ โอเคห้องน้ำอะไรอยู่ไหนอะ โอเคขอบคุณครับน้ำเล่นได้ไหม เล่นได้เหรอ
เราก็มาได้ตั้งแคมป์กันนะครับคืนนี้ที่วังน้ำเขียว เป็นการตั้งแคมป์ครั้งแรกบนพื้นแผ่นดินสปป.ลาวเลยนะครับ สถานที่ของวังน้ำเขียวนะครับก็จะมีศาลานะครับผม เพื่อที่จะยกสูงแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเอาเต็นท์ของเรานะครับไปกางใต้ศาลาได้นะฮะแถมยังมีไฟฟ้าให้เราไว้ใช้ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พอกางเต็นท์เสร็จผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างทำให้เราต้องออกจากที่นี่โดยเร่งด่วนเลยนะฮะผมก็เลยเก็บเต็นท์แล้วก็กะว่าจะออกไปหาที่พักข้างนอกดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าอะไรทำให้ผมต้องออกจากวังน้ำเขียว
แม่ว่าแล้ว ชนลูกหินก้อนนี้นี่เอง มันเครื่อง มีปัญหาไหมฮะ มีคนมาช่วยแล้ว โอเคสวัสดีครับ สบายดี แย่เลย มันติดหินก้อนนี้ครับ
ไปบ่ได้หรอวะ
ไปบ่ได้ เนี่ยเดี๋ยว เอาหินออกก็ไปได้แล้ว เดี๋ยวลองดู
โอ้
มันติดหิน เนี่ยหินก้อนนี้
อ่าอ่าอ่า
โอเคเดี๋ยวออกนี่ก่อน มันเลย
เออเออ บ่นอน
บนอน
อืมอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นหยัง หนักใช้ได้
เอาเลยเอาตรงนี้
โอเค
โอ้หนักเนาะรถ
หนักหลาย โอเค มีก้อนหิน เห็นนะ ถอยหลังก่อน ติดอะไร ติดหินไงพักเหนื่อยก่อนนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไซสมบูรณ์ สุดยอด สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่อะ ไซสมบูรณ์ ดูทางดิ ลองดู ไหวไหม อีกสักชุด พร้อม ไม่มีอะไรลืมนะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ลายนี้ตรงไหนดีซ้ายขวา โอเค ไปขวาก่อนแล้วกัน โอเค ลายยากก่อน ไม่ลื่น โอเค เยี่ยม ไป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  โอเค ดี ไปไหนดีโอ้โอเค ไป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  ไปไปไป จะจอดจะจอด ไปไป เยี่ยม นิดเดียวนิดเดียว โอ เค โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องออกจากงานกลางเต็นท์ โอ้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไปไปไป โอ้ โอเค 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 ไป เทคขึ้นไปก่อนนะ เค2ดีกว่า เฮ้ เนี่ยสาเหตุที่ผม ไปเพราะอะไรเนี่ยฮะ นี่ขึ้นหมวกกันน็อกเลยนะเนี่ย โอเค สาเหตุที่ผมต้องหนี ไม่ไหวจริงๆ ไป มันเข้าที่หน้าเลยเมื่อกี้ ผมไม่ว่ากันนะครับสาย adventure อย่างเรา ถ้าจะกลัวทากหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่า คือบางทีมันเวลานอนแล้วมันจะหมดตัวเปล่าเลือด เอาเป็นว่า เราก็ได้มากางเต็นท์แล้วนะ ได้นอนไม่นอนไม่รู้ แต่ได้มากางเต็นท์แล้ว ไปดูโรงแรมใกล้ๆเรือนพัก โอ้ คงจะมี ในหมู่บ้านนะโรงแรมใกล้ๆเพราะตอนนี้มันก็ทุ่มครึ่งแล้ว เสียดายจัง ไว้มีโอกาสได้เข้ามานอนใหม่ไม่เป็นไรเพราะว่าฝนมันหน้าฝนไงแล้วก็มันมี เขาเรียกว่าทาก มันขึ้นหัวแล้วก็ขึ้นตัว มันรู้สึกแบบ เรา ไม่ค่อยสบายตัวถ้าอย่างนั้น ก็ เอาเป็นว่า นอนในเมืองแล้วกัน ไปหาเรือนพักง่ายๆนอนแล้วกัน ไป 130,000คืนนี้ นอนสบายเลย โอ้สวยงาม เห็นไหมครับ
มาคนเดียว
มาคนเดียวครับพี่130,000ใช่ไหม
แสนสาว
เดี๋ยวนะ ขอบใจร้ายขอบใจร้าย
เจ้าก็ได้มีเบอร์เราอ่ะ
อะไรนะ
มีเบอร์โทรเรามีไหม
ไม่มี
มีไหม
อ๋อมันมีโทรศัพท์ใช่ใช่ใช่ มันใส่ซิมโทรมา
รถมาแต่ไทยแต่วันนั้น
ดู ไทย
มาได้หรอ
ได้ เอาเบอร์ยิง เบอร์พี่เบอร์อะไร
2241
2241มีข้าวกินอยู่ไหม
มี เดี๋ยว
เดี๋ยวผมอาบน้ำไปกินข้าวก่อน
59807183ไอซี
มีกะเพราไก่ไข่ดาวไหม มีอะไรบ้าง
กะเพราบุมี
มีอะไรบ้าง
มีข้าวผัดข้าวราดหน้า ราดหน้าเนื้อ
ข้าวผัดเนื้อก็ได้
ข้าวผัดเนื้อมี เอานะ
เอากินที่นู่นเลยนะ
สั่ง ได้
ทำเลยไข่เจียว
ข้าวผัดเนื้อไข่เจียวเนาะ
ไปนอน เผื่อได้ใช้ประโยชน์เผื่อรถเสีย ห้องดี ถ่ายรูปครับ
มันเป็นดะ มันเป็นแล้ว อะไร
<laughs> นานจัง
ติดหน้ากันแล้ว
ได้ไหมกล้องนี้ก็ถ่ายไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
อันนี้เหรอ
<laughs> แอบถ่ายไปแล้ว <laughs> สาวขอถ่ายรูปเว้ย รู้สึก ทำตัวไม่ถูกว่ะ รู้สึกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในลาวมากเลยตอนนี้ อยู่เมืองไทยไม่มีใครขอถ่ายรูปเลยว่ะ ทางเมืองลาวมีคนขอถ่ายรูป ขำดี เนี่ยครับเสน่ห์ของการเดินทางคนเดียวมันก็จะเป็นอย่างนี้